นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีโนภราสีสาหัสสาสุทันมา พุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวรีจะมหาเถระอาหังวันทามิทูระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา พุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสบุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ พาหุงสหสมภินิมิตสาวุทันตังคีเมขรังอุทิตโครสเสนมารัก ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ มาราติเรกมภิยุทิตสาภรติงโครัมปนารวกมะขมทาทยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นาราคิริงคชวรังอธิมาตภูตังทาวคิจากกมัสเนวสุธาลุนันตังเมตามพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ อุคิตคาธมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมารวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ กาตวานกาทมุทรังอิวคาปินินยาจินจายทุทวจนังชยกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ ทุกขาหทิทิพุชเคนะสุทัตถหาทังธัมมังวิสุทธิสุติมิทิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ เอตาปิพุทธชยมังคระอาตคาถายโยวาจโนทินทิเนสลเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารเมสัพพาปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะโหตุเตชยมังครังชยันโตโพธิยามูเรสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวัง
วิชโยโหหิชยสุชยมังคะเร
อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคาปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังครังสุปปาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจาชุทังพัมมจาริสุ ปทาขีนางกายกัมมังวาจากัมมังปทาขีนางปทาขีนางมโนกัมมังปณิทิเตปทาขีนาปทาขีนานิกตวานลพันตเทปทาขีเนภวตุสัพพมังคลังลาคาตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคาตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคาตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเต นาทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสิทธาทรงสมุทรยทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาธัมมังแคล้วคลาสังฆังแคล้วคลาศัตรูภัยพานวินาศสันตินาการโรกุกุสันโธสิโรมัชเชโมการโรโกนาคามโนนานาจิตเตพุทธการโรกัสสโปพุทโธจัทเวเนเตทาการโรสีสากยามุนีโคตโมยกันเนยการโรอริยเมตโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานามามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควะโหอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง ปัญจมาเลชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมจักกังปวัตยิ เอเตนะสัจวเชนะโหตุเมชยมังคลัง พุทธังธัมมังสังฆังจาติกันตังมรณกันปานาติกันสารพัดกันกันพุทธังอรหังจังงังภาเวสัมปติชามิเมสัมมุขาสัพพาหารติเตสัมมามุขายะละนางอรหังกุศลธรรมาสัมพุทโธทุสนโสนโมพุทธายา ปุตตกาโมระเพปุตังธนกาโมระเพธนังอาติกาเยกายายายาเทวานังเปียตังสุตวาอิติปิโสภควายมาราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหานังจตุสัจจาสพังอสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปริตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปริโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปริโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโร หาทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตเกเกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสีคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโรจาอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานราเตติรกัมมะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนาปุระโตอาสิทคิเนเมตสุตกังทาชาคังปัจโตอาสิวาเมคุลิมาลกังคันธามรปริตัญจะอาตานาเตียสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปากรสันทิตาชินานา นาวรสัญยุตาชตปาการลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชจุปทวาอาเสสาวินยังยันตัวอนันตชินเตชสาวัสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัชเรชินาปัญชรมัชันหิวิหารันตังมหิตเรสัทธาเปรตุมังสเปเตมหาปริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปทโวธัมมานุภาเวนะชิตาสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจรามิชินาปัญชเรติ นาอานาอูนามามาอามาอูมานาอานาอามาอาอูอูนาอูมาอาอา อิติมามามีมามูนพูนมามีมามามานามาพะทะ ยาสานุภาวโตยะขาเนวะทัสเสนติพิงสนังยามิเจวานิยุชันโตรตินทิวามตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจัปปปังกิจินะปัสสติเอวามาทิคุณูเปตังปริตันตัมพนามเห การณียมาตกุสเลนยันตังสารตังปะทังอภิสเมจสาโกอุชูจะสุชุ จะสุวโจจาสมุทุอนติมาเนสันตุสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะสาลหุกวุติสารตินทิโยจะนิปโกจะอาปคาโภกุเรสุอนันุคิโทนะจาคุทังสมาจเรกินจิเยนวินโยปะเรอุปวัเทโยสุขิโนวาเคมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตาเยเกจิปานภูตาติตสาวาทาวราวานวเสสาธิกาวาเยมหันตาวามชิยารสกาอนุกทุราทินทาวายเยจาทินทาเยจทุเรวสันติยวิทุเรภูตาวะสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเปทนาติมันเยตกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิกสัญญานาญมัญญาสทุกขมิเชยมาตายฐานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเคเอวัมปิสาภพุเตสุมานสัมภวเยอปริมาณังเมตัญจะสาภโลกสมิกมานสัมภวเยอปริมาณังอุทังอโทจจิริยันจะสัมภาทังอเวรังอสปาตังตินทังจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตาสวิคตมิโทเอตังสติงอธิเตยพัมมเมตังวิหารังอิธมาอุทินทิจานุปคัมมสีลวะทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเกทังไนชาตุกาปเสยปุนเรติติ พุทธเมตังจิตตังมะมาพุทธาพุทธานุภาเวนะ ธรรมะเมตังจิตตังมะมาธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆาเมตังจิตตังมะมาสังฆาสังฆานุภาเวนะกายกรรมังวจีกรรมังมโนกรรมังสันจิตกรรมังอสันจิตกรรมังขมันตุเมโหสิกรรมังภวตุเมกรรมใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินทั้งโดยกายวาจาใจ ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มารดาบิดาผู้มีพระคุณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งปวง ขอให้ทุกๆท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทุกๆท่านทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างอิสระจากสัญญาทั้งปวง หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความอาฆาตความพยาบาทและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณเพื่อนและบริวารของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจ มีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม คิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย ทุกข์ทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไป ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จเทอญ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆ เป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆ เป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆ เป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อาหังอัพยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก อาหังอนิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค สุขีอัตตานังปริหารามิจงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ อิมินาปุญญกัมเมนะด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดมนต์ภาวนาวิปัสสนากรรมฐานตลอดจนบุญกุศลใดๆทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกภพชาติถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกพระอริยบุคคลและพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบารมีอุดหนุนค้ำชูคุณบิดามารดาครูอาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาติตลอดทั้งเพื่อนบริวารสรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งหมดสรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์ประสบแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและขออุทิศมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ไปให้ทุกรูปทุกนามทั้งยี่สิบชั้นพรหมโลกหกชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกยมโลกใบภูมิทั้งสี่มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและในหมื่นโลกธาตุกับแสนจักรวาลพิภพทุกมิติเวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อมนุษย์รูปวิญญาณอรูปวิญญาณและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าขอให้ทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยขอให้มีแต่ความเมตตาและมิตรไมตรีต่อกันขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุโมทนาในกระแสแห่งบุญนี้และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจะพึงได้รับด้วยเถิดด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้จงเป็นพระปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิดมีปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลมว่องไวพบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมพบความสุขความสำเร็จทั้งการงานการเงินครอบครัวความรักพ้นจากอุปสรรคและเวรกรรมทั้งปวงโมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุ